สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ สู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมนะคะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงของเดือนมีนาคม 2565 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมไปจนถึง 19 เมษายนนะคะ การอ้างอิงนะคะ ของช่องเรานะคะจะเป็นไปตามแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมนะคะ ด้วยการอ้างอิงแบบราศีไทย ลัคนาราศีนะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะ มันเป็นแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ สลับกันบ้างนะคะ ในบางคนบางท่านเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ มันไม่เหมือนการดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Moonology นะคะ ดูว่า Moonology อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษค่ะ ในช่วงของเดือนมีนาคม 2565 นะคะ มาดูกัน ไพ่บอกว่า bring love into the situation นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นไปได้ตามที่คุณต้องการนะคะ เพียงแค่คุณน่ะ ใช้ความรักนำทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีศิลปะนะคะ ในการที่จะพูดคุยนะคะในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ หรือรักตัวเองให้มากขึ้น ดูแลโภชนาการของตัวเองมากขึ้นนะคะ ออกกำลังกายนะคะ คุณก็จะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ ที่จะตื่นไปทำงานในแต่ละวันนะคะ หรือในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะคะ ก็คือความรักนะคะ เพราะฉะนั้นก็มอบความรักให้กันและกันนะคะ อย่าปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์มันจืดชืดเฉยชากันไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเค เรามาดูกันต่อที่ไพ่ทาโร่นะคะ ขอดูไพ่ทาโร่นะคะ 10 ใบนะคะ ให้กับชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ ในช่วงของเดือนมีนาคม 2565 การงานการเงินชาวราศีเมษ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษค่ะ ก็เพิ่งจะไปถอด เล็บเจลมานะคะ <laughs> ก็จะหยิบไพ่ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษนะคะ ว้าว The Lovers ค่ะ ว้าว Bring love into the situation นะคะไพ่ตัวตนของคุณเป็น The Lovers ด้วยนะคะ เรื่องความรักน่าจะเด่นมากทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ในบางคนบางท่านเนี่ยก็อาจจะเพิ่งได้พูดคุยพบเจอกับใครสานสัมพันธ์กับใครอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีมากกว่า1คนด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ก็เป็นช่วงขาขึ้นแหละนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ มีเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ก็อาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆ ที่ทำงานใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เข้ามานะคะ offer คุณนะคะ ก็ทำให้ชีวิตช่วงนี้มีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแหละนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมด้วยนะคะ Six of Swords ค่ะ The Sun ค่ะ Six of Cups Nine of Wands โอ้โห Two of Cups เรื่องความรักเด่นมากจริงๆ Six of Wands นะคะ Seven of Swords ค่ะ The Moon ค่ะ ปิดท้ายด้วย Seven of Wands นะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะที่ผ่านมาค่ะ ภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ การงานนะคะค่อนข้างเรียกว่าอยู่ในจุดที่หักโหมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าด้วยนะคะ แล้วก็ถามตัวเองอยู่ทุกวันนะคะว่าฉันทำอะไรอยู่นะคะ ฉันไปออฟฟิศเพื่ออะไรนะคะ งานตรงนี้เนี่ยมันก้าวหน้าได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ขาดความสดใสค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ให้เวลากับตัวเองในการที่จะไปท่องเที่ยวเดินทางเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตนะคะ อยู่แต่กับที่นะคะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหดหู่เลยทีเดียวนะคะ การงานก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนด้วยนะที่เข้าออฟฟิศอยู่ทุกวันนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีเมษนะในช่วงของที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ค่ะ สดใสค่ะนะคะ เพราะว่ามีความรักเข้ามาค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งนะคะในอดีต หรือจะอดีตชาติก็ได้นะคะ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องนี้นะคะ ชาติภพต่างๆนะคะ คนคนนี้ค่ะ พอเจอปุ๊บนะคะ รู้สึกผูกพันทันทีเลยค่ะนะคะ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกผูกพันแปลกๆนะคะ มีเรื่องของ จินตนาการนะคะ ในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในบางคนนั้นท่านด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการปิดใจกันอยู่นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะแสดงออกในเรื่องของท่าทีกันได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่ารู้สึกตรงกันไหมเนี่ย รู้สึกแน่ๆนะคะ ตัวเขาเองอ่ะก็มีความรู้สึกดีกับคุณค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดนะ เตยคิดว่ามันอาจจะมีเรื่องของระยะทางหรือเรื่องของระยะเวลานะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยพอจะมาสานสัมพันธ์กันเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เขินๆอายๆนะคะ ทำตัวกันไม่ถูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็รอจังหวะอยู่ หาจังหวะที่จะสานสัมพันธ์กันอย่างตรงไปตรงมาอยู่นะคะ ในบางคนบางท่านเนี่ย ก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาด้วยนะคะ ในบางคนนะที่ อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คาราคาซังกันอยู่นะคะ ในเรื่องของตัวบทกฎหมายเอกสารการหย่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดันมีคนใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้ตัวคุณเองก็อยากจะ move on ไปสู่สิ่งใหม่แล้วแหละนะคะ แต่ว่าขาข้างนึงเนี่ยมันก็ยังคงจะต้องติดพันอะไรอยู่กับคนที่คุณสานสัมพันธ์ หรือว่ามีในเรื่องของ การเป็นครอบครัว เรื่องของการมีลูกร่วมกัน มีบุตรร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังคงดำเนินความสัมพันธ์กันไปอย่างคลุมเครือกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ โอ้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เลยนะคะ แต่คิดว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดที่มีความสุขกับในเรื่องของการทำงานพอสมควรแหละนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการคิดวางแผนโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีเรื่องของข้อเสนอดีๆนะคะ จากเพื่อนฝูงเก่าๆนะคะ เข้ามาชวนคุณลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เรื่องของโปรเจกต์งานอะไรที่คุณเคยวางแผนเอาไว้นะคะ ก็มีการได้รื้อกลับมาทำอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเนี่ยกัลยาณมิตรต่างๆนะคะ เข้ามาอุดหนุน support คุณให้กำลังใจคุณ เป็นแรงบันดาลใจหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องไอเดียการทำธุรกิจงานเสริมตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าตัวคุณเนี่ยมี กัลยาณมิตรที่ดีรายล้อมคุณเลยนะคะ ทีนี้ก็ระวังนะคะในเรื่องของการทำอะไรที่ผิดศีลธรรมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าก็มีคนคอยจับตามองคุณอยู่เช่นกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานหน้าตาในสังคมเลยทีเดียวแหละนะคะ ก็มีคนที่คอยจับผิดคุณอยู่ถ้าคุณพลาดเนี่ยนะคะ ก็อาจจะโดนซ้ำได้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในเรื่องของ ช่วงของเดือนมีนาคมนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังคงโดดเด่นอยู่นะคะ จะมีเรื่องของการที่คุณได้เดินทางนะคะ เดินทางไกลด้วยนะคะ ไปพบไปเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันกับเขานะคะ ในเรื่องของการไปต่างจังหวัดนะคะ หรืออาจจะไปต่างประเทศนะคะ เดินทางไกลแหละนะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องของการที่ได้เริ่มต้นความรู้สึกดีๆนะคะ ได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่มีต่อกันนะคะ เปิดใจคุยกันมากขึ้นนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ ที่ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะ หรือเรื่องของการที่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดตัวกันได้อย่างจริงจังในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้อง มีเรื่องของความคิดความกังวลใจสักเล็กน้อยนะคะ กลัวว่าภาพลักษณ์ของใครบางคนในความสัมพันธ์จะเสีย มีความกลัวว่า เอ๊ะ คนในสังคมเนี่ยจะว่าอย่างไรนะคะ พี่น้องญาติเพื่อนฝูงเราครอบครัวเราครอบครัวเขาจะว่าอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าแล้วยังไงอะใครแคร์ใช่ไหมคะ ก็ไม่มีใครแคร์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณและเขานะคะ ก็ยังช่วยกันพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องเหนื่อยประคับประคองหรือผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ย แต่เตยก็ดูแล้วว่าคุณก็พร้อมที่จะสู้แหละนะคะ ก็ระวังในเรื่องของความเครียดความกังวลที่คุณเก็บในเรื่องของพลังงานลบๆเข้ามาใส่ใจกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ เตยคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย ใจมันยังตรงกันอยู่นะคะ ในบางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของ หน้าที่การงานระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกยังตรงกันไหม ยังตรงกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพูดคุยสื่อสารกันให้มากนะคะ พยายามที่จะพูดแต่สิ่งดีๆ ให้กำลังใจกันละกัน ถ้ามีปัญหาก็เปิดใจคุยกัน อย่ามัวแต่เอาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเรานะคะ ไปปรึกษาคนอื่นคนนอกนะคะ ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรนะคะ แล้วแถมบางทีเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้มากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแก้ไขปัญหา นะคะของความสัมพันธ์นี้เรื่องราวส่วนตัวของคุณทั้งคู่ตรงนี้ให้ลงมือทำด้วยกันทั้งคู่นะคะช่วยกันนะคะที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กันไปนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็ ถามว่าเด่นไหมก็เด่นนะก็เด่นอยู่เหมือนกันนะคะเรื่องของการออนไลน์นะคะเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมนะคะมี partner ที่ดีเข้ามามี offer ใหม่ๆเข้ามานะคะโดยเฉพาะเป็นเพื่อนเพศตรงข้ามเนี่ยก็จะเด่นมากๆเลยนะคะมีเรื่องของการติดต่อประสานงานระหว่างพื้นที่นะคะระวังเรื่องของการทุ่มเทหนักจนเกินไปแล้วทำให้เกิดภาวะความเครียดหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะกินดึกนอนดึกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการที่ว่าทำงานอยู่จนดึกดื่นนะคะแล้วก็ พักผ่อนน้อยนะคะก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วก็ดูแลโภชนาการด้วยนะคะจะได้ ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยยังไหวอยู่ในช่วงของการที่ในช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานอย่างเต็มที่นะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Angel Answer นะคะเรามาดูกันว่านางฟ้าค่ะ อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษนะคะในช่วงของ เดือนมีนาคม 2565 นะคะ อยากจะบอกว่า opportunity ค่ะ ว้าว สำหรับความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะมันยังคงไปได้ต่อนะคะแล้วก็ยังคงสานสัมพันธ์กันได้นะคะใครนะคะที่เป็นคนโสดนะคะมีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะรับข้อเสนอนี้ไว้ค่ะลองไปเดทดูนะคะลองหาความสุขจากตรงนี้นะคะ enjoy moment ตรงนี้นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งแหละในที่นี้ที่คุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่มีโอกาสมากๆเลยที่จะพัฒนาไปถึง commitment ที่ชัดเจนนะคะการเป็นแฟนนะคะการเปิดตัวนะคะในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะก็ว่าไปนะคะตาม step ขั้นตอนของแต่ละคนนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานก็เช่นกันค่ะถ้าพยายามนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนนะคะความสำเร็จอยู่ที่ไหนล่ะนะก็ต้องอยู่กับเราแน่นอนนะคะ opportunity นะคะชีวิตของคุณนะคะเป็นช่วงกอบโกยแล้วตอนนี้นะคะอยากจะได้อะไรอยากจะมีอะไรอยากจะทำอะไรอยากจะมีแฟนมีความรักนะคะกอบโกยค่ะช่วงนี้นะคะแล้วคุณก็ enjoy กับโมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะไพ่ค่อนข้างดีมากทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Talking to Heaven นะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณ soulmate ของคุณคนรักของคุณอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ นะคะในช่วงเดือนมีนาคม 2565 เขาบอกว่า you have nothing to feel guilty about นะคะ สำหรับเรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะก้าวขาออกมาได้ไม่เต็มที่นะคะ จากความสัมพันธ์เดิมนะคะ จะติดในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะ แต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วนะคะ ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ แล้วตัวคุณเองกับความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่มันยังไม่จบคาราคาซังกันอยู่เนี่ย มันได้มีการจบกันไปแล้วจริงๆอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณก็ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกผิดอะไรใด ๆนะคะ ไม่ว่าใครคนรอบข้างจะพูดอะไรนะคะ ขอแค่คุณสองคนเข้าใจกันนะคะ ตั้งความสัมพันธ์ตั้งอยู่บนศีลธรรมความถูกต้องเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใจตรงกันเท่านั้นแหละนะคะ ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ ก็เคลียร์กันไปได้นะคะ คุณไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกผิดแล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องถูก หยุดไปฟรีซไปนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆ เปิดใจคุยกันตรงๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ คุณทำงานที่หนึ่งนะคะแล้วก็มี offer อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่ดีกับชีวิตคุณเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องคว้าเอาไว้ก็คว้าเอาไว้นะคะ enjoy กับปัจจุบันค่ะ อย่าไปกังวลอะไรในเรื่องของอนาคตอะไรให้มันมากนักนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็เลือกทางเดินชีวิตของคุณที่คุณคิดว่าในตอนนี้มันเหมาะสมนะคะสำหรับตัวคุณ คุณทำแล้วคุณมีความสุขก็ทำให้มันดีนะคะ อนาคตมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้ว ไม่ว่าดวงจะว่าอย่างไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณในปัจจุบันเนี่ยแหละนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ก่อนที่จะ จากกันไปนะคะเตยฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ค่ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ทุกช่องทางการติดตามของเตยนะคะ Tarot Therapy by Tey นะคะ ทั้ง YouTube นะคะ Facebook TikTok แล้วก็ amarintv.com ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ